สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผม VU วัดระดับเสียง โดยใช้ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อมลงกรอบอะคริลิกขนาดใหญ่นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวแผง แอล อี ดี Module ครับซึ่งในส่วนของตัวแผง แอล อี ดี Module ตัวนี้นะครับ เราก็ได้ทำการออกแบบและจัดทำขึ้นมาไว้สำหรับในงานนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าตัวส่วนของตัวระบบควบคุมและตัวนะครับโปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับจะใส่กรอบในพลาสติกนะครับอะคริลิกขนาดใหญ่ครับ ฉะนั้นนะครับสเกลของตัวหลอด แอล อี ดี ก็ต้องมีขนาดใหญ่นะครับตามในส่วนของตัวกรอบที่ใส่เข้าไปด้วยเพื่อนะครับให้สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในกรณีที่เอาไปติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสนามกีฬานะสนามฟุตบอลสนามบาสนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมีเสียงนะครับเข้ามาที่ตัวเซ็นเซอร์ไมค์ตัวเซ็นเซอร์ไมค์เนี่ยของเรานะครับก็จะทำการติดตั้งไว้ทางด้านข้างของตัวกล่อง แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มความไวหรือว่าสามารถที่จะทำการนะครับรับเสียงได้ไกลขึ้นก็แนะนำให้ใส่นะครับประเภท horn นะครับครอบตัวนะครับเซ็นเซอร์ไมค์ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มความไวในส่วนของตัวไมค์ตรงนี้ได้นะครับ ตัวไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณอนาล็อกออกมานะครับ ก็จะถูก sampling โดยใช้นะครับขา Analog to Digital Converter นะครับของตัว Arduino Uno ของเรานั่นเองครับแล้วก็จะทำการเขียนโปรแกรมให้ทำการวัดระดับเสียงนะครับ โดยถ้าเสียงอยู่ในระดับปกตินะครับ ไฟ แอล อี ดี สีเขียวนะครับก็จะติด แต่ถ้าเกิดสูงขึ้นมาหน่อยในระดับกลางนะครับ แอล อี ดี สีเหลืองก็จะติด แต่ถ้าเกิดว่าสูงมากนะครับ จนถึงหลอด แอล อี ดี สีแดงก็จะติดนั่นเอง โดยเราจะใช้ในส่วนของตัวโมดูล แอล อี ดี ขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับ ทั้งหมดนะครับนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ทั้งหมด เจ็ด โมดูลต่อรวมกันเป็นหลอดเดียวกันพร้อมกับตัว Transistor Drive สอง ตัวนะครับ โดยใช้ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ ร่วมกับ สามเก้าศูนย์สี่ เพื่อให้สามารถที่จะทำการขับหลอด แอล อี ดี ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเพิ่มความสว่างของตัวหลอด แอล อี ดี ด้วย เนื่องจากว่าในส่วนของตัวพอร์ตของตัว controller Arduino Uno ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการจ่ายกระแสได้พอ ฉะนั้นเราจึงต้องใช้ในส่วนของตัวทรานซิสเตอร์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันเอาไว้สำหรับในการขับหลอด แอล อี ดี ให้สามารถที่จะทำการเปล่งแสงสว่างได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ก็จะทำให้สามารถเห็นนะครับดวงไฟ แอล อี ดี นะครับกระพริบตามจังหวะของเสียงได้อย่างชัดเจนในระยะที่ไกลๆนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ เอาไว้สำหรับในการวัดระดับเสียงในสถานที่ต่างๆนะครับ ว่าต้องการรู้ว่านะครับเสียงที่นะครับอยู่ในสถานที่นั้นนะครับ ดังเบาค่อยเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสียงดังขึ้นมามากๆเนี่ย แอล อี ดี โมดูลสีแดงก็จะติดก็จะเป็นการแจ้งเตือนของผู้ที่ดูนะครับ สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้เสียงนะครับเข้าใกล้ขีดอันตรายแล้วก็ให้ลดเสียงลงหรือหาวิธีการแก้ไขนั่นเองนะครับ และสำหรับการใช้งานครับ เราก็จะใช้ในสองตัวอะแดปเตอร์นะฮะขนาด สิบสอง โวลต์ครับ เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์นะครับที่อยู่ด้านข้างของตัวนะครับเครื่องของเราได้เลยนะครับ ส่วน วี อาร์ ตัวนี้เอาไว้ปรับนะครับ ตรงส่วนนี้ทางเราปรับไว้ดีแล้วนะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับมันอีกนะครับนะสำหรับตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็จะใช้แจ็คขนาด ห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบ กระแสไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นะเพื่อประสิทธิภาพที่ดีการทำงานของตัวโปรเจกต์ เพราะว่าในขณะที่ตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยมันติดสว่างเนี่ยนะฮะ มันก็จะกินกระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับเสียบปลั๊กนะครับ อ่านะครับถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กปุ๊บ ไม่มีเสียงเนี่ย แอล อี ดี ดวงแรกก็จะติดนะครับแต่ในนี้ผมพูดเนี่ยนะครับก็จะเห็น แอล อี ดี เนี่ยนะครับติดกระพริบตามจังหวะนะความเบาค่อยของเสียงที่ผมเปล่งออกมาแต่เนื่องจากวันนี้ผมเปล่งเสียงนะครับอาจจะไกลครับกับตัวไมโครโฟนไปนิดนึงนะฮะฉะนั้นเสียงก็เลยอยู่ในระดับสีเขียวนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองจ่อนะครับไมค์เข้าไปดูใกล้ๆดูนะครับอ่า ลองดูจังหวะเสียงนะครับฮัลโหลสวัสดีครับนี่คือการทดสอบนะในส่วนของ แอล อี ดี วี ยู นะครับวัดระดับเสียงอัตโนมัติโดยใช้หลอด แอล อี ดี ดวงใหญ่นะครับควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับ อ่าเห็นไหมครับเวลาผมพูดปุ๊บนะครับเสียงมันก็เข้าไปในตัวไมค์เดี๋ยวผมลองหาอุปกรณ์ช่วยนิดนึงเนาะอาจจะมองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะหาท่อนะครับแล้วพูดใส่ท่อแล้วเอาท่อเนี่ยไปกรอกตรงไมค์ดูนะว่าจะได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับผมได้นะครับท่ออเนกประสงค์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองพูดใส่ท่อแล้วเอาไปกรอกที่ตัวไมค์ดูนะครับว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองแพนไปที่หลอด แอล อี ดี นะครับ โหลเดโหลเดนี่คือการทดสอบนี่คือการทดสอบในส่วนของตัว วี ยู มิเตอร์ขนาดใหญ่ที่จะทำหน้าที่ในการวัดระดับของเสียงที่เข้ามากระทบไมโครโฟนที่ติดตั้งอยู่ทางด้านข้างของตัวเครื่อง เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมลองพูดกรอกไมค์แล้วเอาท่อเนี่ยไปจ่อกับไมค์ใกล้ๆนะครับมันก็จะสามารถเพิ่มความไวให้กับไมโครโฟนและสามารถที่จะเห็นนะครับหลอด แอล อี ดี ติดตามนะครับติดกระพริบตามจังหวะของเสียงที่เรานะครับออกแบบไว้ได้นั่นเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องวัดระดับเสียงอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno พร้อมหลอด แอล อี ดี ดวงไฟขนาดใหญ่ในการนะครับแสดงระดับเสียงอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno ครับผม ครับอันนี้ก็ผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องวัดระดับเสียงนะครับ วี ยู มิเตอร์ พร้อม แอล อี ดี บาร์กราฟขนาดใหญ่ควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด